กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกๆท่าน และ FC ทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับพี่น้องเนาะอ่ะ มื้อนี้กะมาในเมนู ทำแหนมหมูสามชั้นนะครับเนาะ หมูสามชั้น หมูสามชั้นวันนี้ผมใช้อยู่ที่ครึ่งกิโลนะครับเนาะครึ่งกิโลผมซื้อมา2เส้น ส่วน ขั้นตอนและเครื่องปรุงเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะลงรายละเอียดให้อีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ มีอย่างไรครับกระเทียมจีนนี่แหละข้าวเหนียวเกลือ ผงชูรสนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตไป ล้างหมูให้สะอาดก่อนนะครับเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าผมยังไม่ได้ล้างน้ำเกลือเลยเนาะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมสูตรการทำ แหนมหมูสามชั้นนะครับเนาะทำกินได้ภายใน 24 ชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะใส่ข้าวเหนียวครับวันนี้ใส่ข้าวเหนียว แล้วก็พร้อมกับชมตัวเลขไปด้วยนะครับเนาะตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะมื้อนี้เป็นแนวทางหวยลาวเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็หวยฮานอยเนาะพี่น้อง คู่ๆกันไปเลย โอเคครับเดี๋ยวรับชม ตัวเลขพังๆไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาละครับพี่น้องและ FC ทุกท่านวันนี้ก็มีตัวเลขธูปสวยๆพารวยมาอีกเช่นเคยนะครับพร้อมด้วยสูตรอาหาร ทำแหนม หมูสามชั้นนี่ครับหมูสามชั้นของเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผม โอเคแล้วครับพี่น้องเนาะ หลังจากที่ล้าง หมูสามชั้นของเราแล้วนะครับเนาะล้างน้ำเกลือ1น้ำนะครับนี่แล้วก็น้ำเปล่า2น้ำ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีกับเวลาเราจะไปทอดเนี่ยมันจะได้ทอดง่ายนะครับเนาะอยู่ในหม้อ กระทะของเราจะได้ทอดง่ายๆหน่อยโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม ดูวิธีทำกันเลยนะพี่น้องเนาะใส่ ชาม ประมาณแบบนี้เลยนะครับเนาะเอาลงไปเลย หมูสามชั้นของเราลงไปเลย ตัวเลขก็เริ่มออกมาแล้วนะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับต่อไปก็จะเป็น เกลือครับ เกลือ ผมใส่ไปนี้ ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับเด้อไม่ต้องใส่หมดนะครับ กระเทียมครับ กระเทียมนี้6กีบนะครับเดี๋ยวพี่น้องนะ6กีบผมใส่ กระเทียมไทยแล้วก็ข้าวเหนียวนี้ผมซื้อมา5 บาท 5 บาทแต่ไม่ต้องใส่หมดนะครับ5 บาทนี่ผม แบ่งใส่ นะพี่น้องเนาะบ่ต้องใส่เบิดเด้อพี่น้องเด้อ เกลือเนี่ยถ้าใส่เยอะถ้ามันเค็มเนี่ย ไอ แหนมของเราเนี่ยมันจะไม่เปรี้ยวนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ระวังไว้ จะใส่ให้มันจืดไว้เนาะพี่น้องเนาะ ผงชูรสครับ กะประมาณเอาเลยนะครับเด้อผงชูรสแล้วแต่ผู้ใดมักน้อยมักหลายเนาะพี่น้องเนาะใส่หลายก็แซ่บหลาย โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ล้างมือนะครับเนาะนี่อันนี้เกลือสิครับเดี๋ยวล้างมือให้สะอาดนะครับเนาะพี่น้องเนาะก่อนจะทำเมนูนี้ ครับพี่น้องครับขออธิบายอะไรบางอย่างนะครับเนาะ คลิปทำกับข้าวก็อยากทำนะครับเนาะ คลิปตัวเลขก็อยากทำ แต่บังเอิญทำอยู่ช่องเดียวนี้ก็เลย ทำมันทั้งสองคลิปเลย ลงในคลิปเดียวนะครับเนาะทำสองอย่างในคลิปเดียวเลยครับพี่น้องนะอย่าเฝ้ารำคาญกันนะครับเด้อ ขอบคุณ มากๆนะครับเนาะที่ยังคอยติดตามรับชมให้กับบักส.นาโน Channel นะครับ มีเสียงเล็กน้อยเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ก็ทำไปทั้งสองคลิปเลยเนาะครับเนาะลงไปในคลิปเดียวทำสองอย่างเลยเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่ากันเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแฟนๆและ FC ทุกๆท่านเนาะครับเนาะต่อไปนี้ก็จะทำคลิปประมาณแบบนี้ครับ ทั้งทำกับข้าวด้วยแล้วก็จุดธูปตัวเลขไปด้วยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวส่วนตัวเลขนั้นเดี๋ยวผมก็จะไปจับแยกให้ลงในคลิปนี้ไปเลยนะครับพี่น้องเนาะโอเคครับรับชมไปเรื่อยๆเลยครับผม นะครับเนาะก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยเนาะ แหนมหมูสามชั้นของเรานะครับเนาะ คั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปผมก็จะ เก็บไว้ในภาชนะที่มิดชิดนะครับเนาะ ไม่ให้ลมเข้านะครับเดี๋ยวบ่ให้ถืออากาศเนาะพี่น้องเนาะทิ้งไว้อุณหภูมิข้างนอก ตู้เย็นนะครับไม่ใส่ในตู้เย็นเด้อ คือว่าง่ายทิ้งไว้ในอุณหภูมิปกตินะครับเนาะอุณหภูมิห้องปกติ ประมาณ24ชั่วโมงก็ได้กินนะครับเนาะ แต่ผมสิลองเบิ่ง12ชั่วโมงก่อน เดี๋ยวผมจะ ทอดเบิ่งนะครับเด้อแต่ตอนนี้ เก็บไว้ใน ภาชนะก่อน เป็นตลับเขา ตลับ อาหารตลับยำ เนาะครับเนาะซื้อยำเขามากินแล้วมีตลับอันนี้ให้มา ทีนี้จะทิ้งก็เสียดายนะครับเนาะล้างเก็บไว้ใช้ประโยชน์ได้อีกนี่เนาะพี่น้องเนาะ จัดเรียงให้สวยๆไปเลยนะพี่น้อง ตัวเลขก็ออกมาครบแล้วนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะจับแยกให้อยู่ในคลิปนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเด้อตัวเลขมันนี้ก็ได้ <coughs> เช้าๆหน่อย อากาศครึ้มๆยังไงก็ไม่รู้พี่น้องเลย แต่ว่า อากาศมันก็ครึ้มๆแต่มันร้อนนะครับ ไม่เย็น นี่ครับ ลูกละเยอะเหมือนกัน ได้เยอะเหมือนกันครับ นี่โรยหน้าไปเลยกระเทียมกับข้าวเหนียว ก็ผมใช้เวลา คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดกับ หมูสามชั้นของเราเนี่ย ผมใช้เวลาไปอยู่ประมาณ 15 นาทีนะครับเนาะ จนเหนียวๆนะครับ มันเกิดความเหนียวขึ้น แสดงว่ามันเข้ากันได้ดีแล้วนะครับเนาะหรือว่าภาษาบ้านๆภาษาอีสานก็คือคั่นจนเป็นส้มนะพี่น้อง คั่นจนเป็นส้มไปเลยนะครับเนาะนี่ ครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตล้างมือแป๊บนึง ปึ๊บโอเคครับเรียบร้อยนี่ หมูสามชั้นเนาะครับเนาะอันนี้เนาะ ทำเป็นแหนมเอาไว้ทอดกินเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ห้ามกินดิบเด้อพี่น้องเด้อห้ามกินดิบ ทุกวันนี้โรคภัย ไข้เจ็บระบาดหนักอย่ากินดิบเนาะครับเนาะเอาไปทอดกินนะพี่น้องเด้อนี่เด้อเอาไปเก็บไว้ทอดกิน ทิ้งไว้ประมาณสัก24ชั่วโมงนะครับเนาะพี่น้องเนาะ24ชั่วโมงผมทำตอนนี้8โมงเช้าก็8โมงเช้าพรุ่งนี้ก็น่าจะกินได้นะครับพี่น้องเนาะแต่ว่าก็บ่ต้องฮอด24ชั่วโมงก็ได้ครับเอามาทอดกินได้เลยถ้าใครชอบเปรี้ยวมากๆก็ทิ้งเวลาไว้นานๆนะครับเนาะวัน2วันนั่นแหละอ่ะโอเคครับ ตัวเลขก็ออกมากะ สวยๆทั้งนั้นเลยตัวเลขก็ได้งามๆเนาะพี่น้องปันพี่ปันน้องเบิ่ง ปิดฝาให้สนิทนะครับเนาะ ไม่ให้ลมเข้าดูครับโอเคครับต่อไปเดี๋ยวผมจะเก็บไว้อุณหภูมิห้องปกตินะครับพี่น้องเนาะบ่ต้องใส่ตู้เย็นเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ นะคลิปต่อไปเดี๋ยวมาติดตามผลกัน ว่าทอดออกมาแล้วสีสันจะเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะโอเคครับรอชมคลิปหน้านะครับผมตามผลการทอดแหนมหมูสามชั้นนะครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ส.นาโน Channel สวัสดีครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย